สืบราชวงศ์จักรีแหล่งล่า เทพจากฟ้ามาสถิตนิมิตสมัย พระเมตตาปวงประชาทั่วถิ่นไทย เกียรติก้องไกลเปรื่องปราดราชภักดี โอกาสพระบรมราชสมภพครบรอบ ขอนอบน้อมถวายพระพรชัย พระเกษมสำราญฤทัยใจเปรมปรี น้อมสดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการชุมชนบัวคูณกลุ่มสตรีและกลุ่มแม่บ้าน